มากๆนะคะ พูดมาก็ขนลุก
ปรากฏว่ามีความแม่นยำและตรงมากๆด้วย
พี่นุชเขาไม่ใช่แค่ดูดวง แต่ว่าสิ่งที่เราได้คือเขาแนะนำแนวทาง แล้วก็บอกวิธีการปฏิบัติค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยส้มเป็นคนไม่ชอบเรื่องของการดูดวงอันนี้ส้มก็ได้พิสูจน์แล้วนะคะยอดเยี่ยมมากๆนะคะพูดมาก็ขนลุกขนลุกยังไงคะก็คุณนุชได้บอกถึงอะไรคะอดีตนะคะอดีตที่ผ่านมาเราเป็นยังไงซึ่งตรงมากๆไม่เคยรู้จักกันมาก่อน กับอันที่สองนะคะปัจจุบันเรากำลังเป็นยังไงและกำลังทำอะไรอยู่รู้ด้วยและอันที่สามที่สำคัญมากๆเนี่ยจากวันนี้ปัจจุบันและอนาคตเราจะเป็นยังไงสุดยอดมากๆนะ
ในราคาที่ย่อมเยานะคะ และเป็นราคามิตรภาพและความแม่นยำต้องบอกเลยค่ะว่ามีความแม่นยำในระดับที่เต็มพิกัดจริงๆ
แต่สิ่งที่ได้ค่ะ ที่มันแตกต่างจากการดูดวงทั่วไป นั่นก็คือการที่เราได้การคิดบวกค่ะ คือพี่นุชเขาไม่ใช่แค่ดูดวง แต่ว่าสิ่งที่เราได้คือเขาแนะนำแนวทาง แล้วก็บอกวิธีการปฏิบัติค่ะ สิ่งที่ได้ก็คือเราต้องปฏิบัติธรรมนะ คุณงามความดีทั้งหมดทั้งมวลถึงจะหนุนนำเราเราดวงอ่ะมันไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตค่ะ มันเป็นแค่เข็มทิศชี้นำทาง แต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเราค่ะคิดดีคิดบวกปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเราเอง นี่คือสิ่งที่ได้เหนือการดูดวงค่ะ